สวัสดีครับ ทุกผู้ทุกคน อ้ายชายเจ้านายน้องนะครับผม เอฟซีว่าอบไก่แน่ว่าซั่น อบเลยนะครับ บ่น่าจะไหม้ดอก แต่ว่าคันไฟแฮงสิไหม้ มาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับ ลุ้นเลยครับ ไก่อบปิดนะครับเนาะ มื้อนี้ แทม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  ไปไหนครับ ฝีมือ ส.เอ โอ้โห หนังเปื่อยๆ ยุ่ยๆ เลยครับ เบิ่งนั่นนี่ครับ สุดยอด บ่ไหม้เด้อครับ บ่ไหม้เด้อ ส่ำนี้บ่ไหม้เด้อ ดำนิดนึงนะครับ มาบัดนี้ มาเบิ่งกัน เอาไปใส่ถาดนะครับ ส.เอ จัดให้ มา โอ้โห สุดยอดนะครับ เหลืองอุ้ยๆ เลย อันนี้ผมใส่ตะไคร้นะครับ เต็มท้องเลยนะครับ ตะไคร้ข้างใน หอมห่วย สุดยอด เป็นได้กินแฮง มาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม